บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน หรือ พี ที จี บริษัท เอส หกสิบสาม Project จำกัด ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท จัดกิจกรรมแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รายการ พี ที Maxnitron Racing Series สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรุ่นสยาม จี ที สยามกรุ๊ป เอ และสยามกรุ๊ป เอ็น พร้อมรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท โดยมีนายชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และนายณัฐครุฑสูตร รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขัน
ในการจัดงานวันนี้ พี ที Magnetron Racing Series สองพันยี่สิบห้า นะครับ จัดที่จังหวัดสงขลาเป็นปีที่สามแล้วนะครับ วัตถุประสงค์เราเราเราในการจัดเนี่ยก็เพื่อส่งเสริมตัวกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ เราอยากจะพัฒนานักกีฬาของเรานะครับ ให้สู่ในระดับสากล แต่ที่สำคัญเราจัดที่จังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ประเทศมาเลเซียนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชนแล้วก็ในตัวจังหวัดสงขลานะครับ สงขลาเป็นเมืองเก่านะครับ แล้วก็เราก็มีในตัวอำเภอหาดใหญ่ที่เป็นแหล่งธุรกิจแหล่งท่องเที่ยวครับ ก็ปีหน้าจะครบสามปีที่เราทำเซ็นสัญญากับทางจังหวัดสงขลานะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อครบสามปีแล้วเนี่ยด้วยของการจัดกิจกรรมนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ผมก็เชื่อว่าทาง พี ที การจัดงานครั้งนี้และในกรณีที่ครบสามปี เราคงจะได้รับความกรุณาจากทางจังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งครับ
การแข่งขัน พี ที Maxnitron Racing Series สองพันยี่สิบห้า สงขลากลางปี ถือเป็นศึกชิงแชมป์สนามสุดท้ายประจำปีของสยามซีรีส์ครบทั้ง ห้า รุ่นได้แก่ สยาม จี ที สยาม หนึ่งพันห้าร้อย กรุ๊ป เอ สยามกรุ๊ป เอ็น สยามทรัค และสยามอีโค
ปีนี้เราจัดทางที่สงขลาเนี่ยก็ถือว่ากระแสในการตอบรับนะฮะมากกว่าปีก่อนเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะจำนวนรถแข่งที่เข้าแข่งขันกับเรา ซึ่งมันเยอะมาตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าก่อนที่เราจะมาจัดสงขลาเนี่ย มันจะต้องเอ่อแข่งที่บุรีรัมย์สนามบุรีรัมย์สองสนาม นะครับถึงจะมาแข่งที่สงขลาได้ในการเก็บคะแนนนะครับ ปีนี้พิกัดในเรื่องของตัวจำนวนรถที่เข้าสมัครแข่งขันเต็มพิกัดฮะเกือบสามร้อยคัน นะซึ่งเรารับมากกว่านี้ไม่ไหว นะครับซึ่งถามว่ากระแสตอบรับดีไหมดีนะฮะเพราะว่าในเรื่องของความมาตรฐานต่างๆ ในเรื่องของการจัดการแข่งขัน ในเรื่องของความยุติธรรมในการตัดสินในแต่ละรุ่น เราถือว่าเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาตรฐานของรายการของของทาง Magnetron Racing Series เนี่ย เราถือว่าเรามาตรฐานสูงมากนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่มีมาตรฐาน สำหรับ ประเทศไทยนะครับคนที่มาดูมาจากต่างประเทศก็คือพวกมาเลสิงคโปร์ซึ่งก็ชอบในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตให้มากขึ้นครับ
โดยกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานที่สร้างสีสันไม่แพ้การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมีดังนี้ Balance Bike เวทีแข่งขันขาไถสุดมันสำหรับเด็กๆ พร้อมพาเหรดสุดน่ารักในสนามแข่งจริง พี ที อาร์ เอส Expo รวมสินค้า โปรโมชั่น และของแต่งรถจากแบรนด์ชั้นนำในวงการยานยนต์ Market Zone ตลาดของกินริมทะเล รวมเมนูเด็ดท้องถิ่นให้เลือกชิมกันแบบติดขอบสนาม ดี วัน จี พี Drift Show งานโชว์ drift สุดพิเศษจาก ดี วัน กลางปีไทยแลนด์ที่ขนขบวนโชว์ drift แบบติดริมทะเล Speedtopia Festival สองพันยี่สิบห้า มหกรรมสุดยอดสายยานยนต์ทุกแขนง drift ซุปเปอร์คาร์แรลลี่ อี วี และ Student Formula คุณผู้ช